การแข่งขันกีฬาประชาสัมพันธ์ สองพันยี่สิบห้า เทศบาลตำบลร่วมจิต อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาของวันนี้ ณ เทศบาลตำบลร่วมจิต อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้จัดงานกิจกรรมกีฬาประชาสัมพันธ์ขึ้น ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลร่วมจิต อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ โดยการนำของนายชุมพลร่วมสุข นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลร่วมจิต อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ และคณะผู้บริหารเทศบาลตำบลร่วมจิต เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ภายในชุมชน เพื่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และยังเป็นการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดภายในชุมชนอีกด้วยค่ะ ภายในงานได้จัดกิจกรรมในการเดินเป็นริ้วขบวนอย่างสวยงาม ยิ่งใหญ่ตระการตา มีกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน โดยให้แต่ละชุมชนมาร่วมแจ้งการแข่งขันเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ก่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี การประกวดกองเชียร์แต่ละชุมชน ซึ่งในบรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างคึกคัก และได้รับความร่วมมือความสนับสนุนจากทุกๆชุมชน และเพื่อสนองนโยบายของนายชุมพลร่วมสุข นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลร่วมจิต ว่าด้วยการมีความรักความสามัคคีของแต่ละชุมชน เป็นการต่อต้านยาเสพติดเพื่อให้ชุมชนเป็นชุมชนสีขาว และรวมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันค่ะ ซึ่งนายชุมพลร่วมสุขนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลร่วมจิต หวังเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของความสมัครสมานสามัคคีภายในชุมชน และจะจัดกิจกรรมขึ้นในทุกๆปีค่ะ News24 สถานีประชาชน โนวินทิพย์วิชัย ภาพข่าว ภัทรดาสุวรรณรายงาน